สวัสดีครับพบกับผมนะฮะเซลเบิร์นนะครับวันนี้นะครับผมมีนะครับรถหน่วยงานนะครับปลดระวางมานะครับรถนะครับประจำตำแหน่งรถผู้บริหารนะครับตอนนี้ที่ราคานะครับหายไปนะครับครึ่งล้านนะครับนะครับคันนี้นะครับเป็นโตโยต้านะครับแคมรี่นะครับ สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับคันนี้นะ ปี สองพันสิบเก้า นะครับจด ยี่สิบ นะครับคันนี้นะครับตัวรถนะครับภายนอกนะครับได้เป็นสีบรอนซ์เงินแบบนี้เลยนะครับลูกค้านะครับไฟหน้านะครับเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านหน้าหนึ่งคู่แบบนี้เลยนะครับกระจังหน้านะครับ ตัดด้วยสีน้ำแบบนี้เลยนะครับเป็นโนแบ็กแบบนี้เลยนะครับตัวรถนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับกระจกมองข้างนะครับปรับพับไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับ ขอบ สิบหก แบบนี้เลยนะครับรัดด้วยยางดันลอปนะครับลูกค้า มาให้ครบๆแบบนี้เลย นะครับ ดูตัวปียางนะครับปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ <coughs> มือเปิดประตูนะครับเป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลย นะครับพร้อมกับเส้นเว้าโค้งของตัวรถแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับกระจกมองข้างนะครับมี blind spot มาให้พร้อมแบบนี้เลยนะครับลูกค้า ตัวนะครับ เม็ดอาร์คนะครับตัวประตูด้านหน้าฝั่งคนขับนะครับคมๆแบบนี้เลยลูกค้านะครับ เนียนๆแบบนี้เลยนะครับ คมมากนะครับลูกค้า นี่นะครับ ก็ตัวน็อตประตูนะครับเดิมๆแบบนี้เลยนะครับตัวโครงสร้างนะครับไม่เคยแกะนะครับแบบนี้เลย นะครับ แล้วก็มีสครับเพจมาให้นะครับ โตโยต้าแคมรี่นะ นะครับตัวน็อตประตูนะครับเดิมๆแบบนี้เลยลูกค้าไม่มีรอยไขอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับลูกค้านะฮะ แล้วก็ตัวเม็ดอาร์คนะครับประตูหลังคนขับนะ นี่นะครับโอ้โหเม็ดอาร์คเดิมๆคมๆแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับลูกค้า เม็ดอาร์คคมๆเลยนะครับ ด้านหลังนะครับได้เป็นไฟนะครับแบบ แอล อี ดี นะครับไฟท้ายนะครับ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะครับที่ซ่อนอยู่ด้านในตรงนี้เลยนะครับ นะสติ๊กเกอร์นะครับ สองจุดศูนย์ จี อยู่ครบเลยนะครับสติ๊กเกอร์นะครับ Toyota Camry อยู่ครบนะครับ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังตรงนี้เลยนะฮะ เซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับมีให้สี่จุดนะครับพร้อมไฟทับทิมคู่หลังมาให้แบบนี้เลยนะครับ ตัวฝาท้ายนะครับ เดิมๆแบบนี้เลยลูกค้าครับอันนี้มันซ้อนอยู่ด้านล่างนะ นะครับ มันไม่ลงล็อกของเขานะครับ นี่นะครับฝาท้ายนะครับ พร้อมตัว แผ่นรองมาให้นะครับเพื่อมาให้โดนกับตัวผมด้านล่างนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เลอะนะครับแล้วก็ขาดนะ ลูกค้านะครับ นะครับแบบนี้เลยนะครับตัวรถ สวยๆแบบนี้เลยลูกค้านะครับ นี่ครับขอบประตูเป็นโครเมียมแบบนี้เลยลูกค้า นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ มีม่านมาให้ด้วยนะลูกค้านี่ครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เป็นแบบแมนนวลนะ แล้วก็ดูตัวเม็ดอาร์คนะครับ ประตูนะครับ ด้านหลัง ข้างคนขับนะครับ ขออนุญาตดึงให้ดูก่อนนะฮะ นี่นะครับ เม็ดอาร์คคมๆเลยลูกค้าจากโรงงานเลยนะครับ ดูนะครับ ตัวน็อตนะครับโครงสร้างนะครับ ประตูนะครับเดิมๆลูกค้าไม่มีรอยไขเลยนะครับ มี scuff plate ตรงนี้มาให้ด้วยนะ แต่ว่าด้านหลังไม่มีเขียนแคมรี่นะครับ ตัวน็อตประตูนะครับ ดูคมแบบนี้เลยลูกค้านะครับ อ่าครับ ขออนุญาตดึงเม็ดอาร์คให้ดูนะครับ ด้านข้างคนขับนะครับ นี่ลูกค้า นี่ครับ เม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานเลยครับ ลูกค้า นะครับ ดูนะครับ ลึกๆคมๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวโครงสร้างนะครับมอกอยู่ครบเลยนะครับ ดูตัวโครงสร้างนะครับ ประตูไม่เคยแกะเลยนะครับ ตัวเลขเพจตรงกับตัวถังนะ มาให้พร้อมเลยครับ มี scuff plate ตรงนี้มาให้นะ แล้วก็ตัวน็อตนะครับด้านหน้าไม่เคยไขเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูด้านในกันคันนี้ต่อนะครับ ว่าด้านในสภาพเป็นยังไงกันบ้าง แล้วก็ตัวฟังก์ชันต่างๆ มีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านในกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวด้านในกันนะครับ ด้านในนะครับ ประตูฝั่งคนขับนะครับ ได้เป็นภายในนะครับ สีดำแบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นตัวหนังนะครับ สีดำมาให้พร้อมๆแบบนี้เลยครับ ตัดด้วยเส้นโครเมียมนะครับ เพื่อเพิ่มความสว่างในตัวรถนะลูกค้านะครับ ด้านข้างนะครับ มีนะครับ memory seat มาให้สองจุดนะครับ พร้อมกับสวิตช์กระจกปรับพับกระจกไฟฟ้านะครับ แล้วก็ล็อกรถนะครับ แล้วก็ล็อกกระจกนะครับ แล้วก็กระจกออโต้สีบานนะครับ ภายในนะครับ ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ส่วนคู่หน้านะครับ ด้านฝั่งคนขับจะมีตัวปุ่ม Lumbar Support เพิ่มเข้ามาให้อีกหนึ่งจุดนะ แล้วก็นะครับสวิตช์เปิดฝาท้ายและฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี auto stop อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ start stop นะ แล้วก็มีตัวกันลื่นมาให้พร้อมแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูด้านในกันต่อนะครับ อ่า นี่ครับ ด้านในเป็นแบบนี้เลยนะครับลูกค้า หน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอลก็มีตรงกลางให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีระบบ อาร์ ซี ที ซี นะครับ แล้วก็ตัว Blind Spot อาร์ ซี ที ซี ก็คือตัว แจ้งเตือนการชนนะครับ ลูกค้านะครับ มามีให้ครบเลยนะครับ ลูกค้า นี่นะครับ มาให้ครบๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนครับว่ามีอะไรให้ให้ให้เราบ้างนะ ลูกค้านะครับ นี่นะครับม่านบังแดดด้านหลังนะครับ สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัว ระบบช่วยจอดนะครับ Blind Spot นะครับ เราเปิดอยู่นะครับ อาร์ ซี ที ซี อาร์ ซี ที เอ เราเปิดอยู่นะลูกค้านะครับ การตั้งค่ารถยนต์นะครับ ความสว่างนะครับ ระดับเสียงเราสามารถตั้งที่หน้าจอได้หมดเลยนะครับ เพื่อให้คนขับนะครับโฟกัสอยู่ด้านหน้าอย่างเดียวนะครับ เพื่อไม่หันไปดูด้านข้างนะ คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับพวงมาลัยนะครับเป็น สาม ก้านนะครับของ Toyota Camry นะครับมาพร้อมกับตัว Multi Function นะครับครบครบแบบนี้เลยนะครับ ด้านนี้เล่นหน้าจอนะครับ วิทยุนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแล้วรับคำสั่งเสียงนะครับ รับสายวางสายตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวย้อนกลับหน้าจออยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านขวามือนะครับ จะเป็นโหมดนะครับ แล้วก็ตัว เปลี่ยนคลื่นต่างๆนะครับมาพร้อมกับตัว Cruise Control มาให้พร้อมแบบนี้เลยครับ สามารถเซตแล้วก็ reset ได้เลยแล้วก็หรือ cancel ได้เลยนะครับนะ ตรงกลางนะครับ มาพร้อมกับจอทัชสกรีนขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ พร้อมหน้ากากสีดำแบบนี้เลยนะครับ นะครับเป็นทัชสกรีนมาให้พร้อมนะครับ พร้อมกล้องถอยหลังนะลูกค้า มาให้ครบเลยนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอทัชสกรีนนะครับ ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ พร้อมหน้ากากครอบสีดำแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้านะครับ มีมาพร้อมกับกล้องถอยหลังแบบนี้เลยลูกค้านะ มาให้ครบๆแบบนี้เลยนะครับ สามารถเปลี่ยนมุมมองหน้าตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นมุมมองหน้าแล้วแต่เราชอบเลยนะครับ แล้วเปลี่ยนตัวเส้นตัวนี้ได้นะครับ นี่ครับ แล้วแต่ลูกค้าถนัด เลยนะครับ ว่าต้องการแบบไหนนะ นะครับ ได้สองอันนะครับอย่างหนึ่งนะฮะ มาให้ครบเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นตัว Wireless Charger มาให้พร้อมนะครับ ลูกค้านะ นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ สามารถเก็บของได้ด้วยนะครับ นี่ดันออกไปเลยนะครับ แต่ถ้าจะปิดลูกค้าต้องดันตรงนี้ขึ้นไปนะครับ มันจะเป็นสปริงกลับมานะครับ ตรงกลางนะครับ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะครับ เจ็ด speed แบบนี้เลยนะครับ ลูกค้านะ แล้วก็ตัว auto brake hold นะครับ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้ามาให้ครบเลยนะครับ ตรงกลางนะครับ ตกแต่งด้วยลาย piano black แบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้านะครับคอนโซลนะครับ สีดำแบบนี้เลยนะครับ ตัดด้วยลายไม้ตรงนี้นะครับ เพิ่มความหรูหราและเส้นสีเงินนะครับ เพิ่มความสว่างในตัวรถนะครับ ด้านในนะครับ ตรงนี้ซ่อนไฟ daytime ไว้ด้วยนะครับ ลูกค้าให้ดูหรูนะครับ กระจกมองหลังนะครับ ตัดแสงอัตโนมัตินะครับ มาให้พร้อมเลย ไฟส่องสว่างด้านบนมีให้ด้านหน้าหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็ด้านหลังอีก หนึ่งจุดแบบนู้นเลยนะครับ อ่านะครับแล้วตรงนี้นะครับ สามารถเก็บของได้นะครับ ที่เก็บของกว้างขวางมากนะครับ อันนี้นะ ผมบอกให้แล้วที่เก็บของตรงนี้นะครับ มีให้อีกหนึ่งอันแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้า นะ คันนี้นะครับ พร้อมมากๆเลยนะครับแอร์นะครับ แยกซ้ายขวานะครับ แล้วก็ออโต้ด้วยนะลูกค้านะครับเป็นแบบ dual zone มาให้แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูด้านหลังของคนขับนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะครับอ่ะ ปึ๊บ ด้านหลังนะครับ แผงประตูนะครับ ได้เป็นสีดำเช่นกันนะครับ พร้อมไฟส่องสว่างด้านล่างมาให้แบบนี้เลยนะครับ ลูกค้านะ แล้วก็มีตัวปุ่มล็อกเด็กตรงนี้มาให้ด้วยนะครับม่านหลังนะครับ มีให้อีกอันหนึ่งฝั่งเหมือนกันเลย มีคู่หลังเลยนะครับม่านหลังนะครับ สามารถเกี่ยวแบบนี้ได้เลยนะครับกันแสงได้หน่อยเบาะหลังนะครับ ได้เป็นเบาะหนังสีดำเช่นกันนะครับ ลูกค้านะ ตรงกลางนะครับ มีช่องแอร์มาให้สองช่องนะครับ พร้อมช่องชาร์จไฟนะครับ ด้านล่างมาให้อีกสองช่องสำหรับผู้โดยสารตอนหลังมาให้เลยนะครับ แล้วก็เบาะตรงกลางนะครับ สามารถดึงลงมาได้นะลูกค้าปึ๊บนี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วให้สองอันแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับ สามารถเปิดเพื่อไปหยิบของด้านหลังได้นะ ลูกค้านะ นี่นะครับ นี่มาหลังที่ผมเปิดไว้นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ สามารถใส่คาร์ซีทได้ด้วยนะลูกค้า นะครับ ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ สามารถใส่คาร์ซีทได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูด้านในเสร็จนะครับ ลูกค้า เดี๋ยวผมจะพาดูเจ้าตัวห้องเครื่องคันนี้นะครับ ว่าสภาพห้องเครื่องคันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับไป มาในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับคันนี้นะครับจะได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับหรือ สองพันสี่ สองพัน ซีซี นะครับ วี วี นะครับ ที ไอ นะครับของ Toyota Camry มาเลยนะครับที่เป็นตัวโฉมหน้า All New แล้วนะครับ ตัวไฟหน้านะครับไม่มีรอยแงะหรือรอยแกะเลยนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับตัวคานหน้าน็อตเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับแผงจิ้งหรีดด้านหน้านะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะครับลูกค้านี่นะครับกิ๊บกิ๊บแบบนี้เลยนะครับไฟหน้าอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่มีรอยแงะหรือรอยแกะเลยนะครับแต่ผมว่ามีการเปลี่ยนหลอดไฟแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ามีอายุการใช้งานของเขาอยู่แล้วเนาะตัวคานหน้าเดิมๆนะครับตัวกรอบที่ปิดตรงนี้มีอยู่ครบทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ตัวกล่องฟิวอยู่ครบนะตัวกรองอากาศอยู่ครบเลยนะคะแบตเตอรี่ลูกใหญ่นะครับใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวน็อตหัวโช้คนะครับอยู่หมดเลยนะครับพร้อมกับ mark โรงงานแบบนี้เลยนะครับไม่มีรอยบุบเลยนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะครับลึกๆแบบนี้เลยนะครับลูกค้าดูให้ชัดๆเลยนะครับ ตัวฝากระโปรงหน้าไม่เคยแกะนะลูกค้านะครับเดิมๆเลยนะครับดู นะครับเดิมๆเลยนะครับเม็ดอาร์คจากโรงงานอยู่ครบเลยนะครับ ตัวปั๊มอะไรอยู่ครบเลยนะครับ ส่วนตัวห้องเครื่องนะครับไม่มีคราบเยิ้มน้ำมันอะไรทั้งสิ้นเลยลูกค้าเดิมๆเลยนะครับรถคันนี้พร้อมขายแล้วเรียบร้อยนะครับเหลือแค่เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับเพื่อให้ลูกค้ารับรู้ถึงรอบต่อไปที่ต้องเปลี่ยนเท่านั้นเองนะครับนี่ครับ ตัว ท่อแอร์นะครับน้ำยาแอร์ปกตินะครับ ตัวฝานะครับ หม้อน้ำอยู่ครบเลยนะครับสติ๊กเกอร์พัดลมด้านหน้านะครับอยู่ครบเลยนะครับลูกค้าไม่มีขาดไม่มีหายเลยนะครับ ตัวเม็ดอาร์คตรงโช้คด้านขวานะครับฝั่งคนขับ ก็ยังแน่นๆเหมือนเดิมนะครับตัวเบ้าโช้คเดิมๆปกติเลยนะครับแล้วฝากระโปรงนะครับด้านขวานะครับฝั่งคนขับก็ไม่เคยแกะเช่นกันนะครับน็อตซอกด้านในก็ไม่เคยแกะเลยนะครับลูกค้า ตัวหลังห้องเครื่องนะครับดูสภาพ นะครับ อันนี้มันเมื่อกี้ผมเปิดแอร์ด้านในนะครับมันก็เลยเปียกนะครับตัวท่อแอร์ตรงนี้นะครับปกติเลยนะครับ นะครับอยู่ครบๆแบบนี้เลยลูกค้านะครับแผงจิ้งหรีดด้านบนนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะไม่มีหักด้วยนะ เดิมๆนะครับแบบนี้เลยนะครับ กิ๊บๆแบบนี้เลยนะครับแผงกันความร้อนด้านบนนะครับยังอยู่ครบนะมีเลอะตามการใช้งานตามปกตินะครับนะ ตามเม็ดอาร์คต่างๆยังอยู่ครบเลยนะครับสติ๊กเกอร์นะครับฝากระโปรงด้านบนอยู่ครบสามตัวเลยนะครับพร้อมกับเม็ดอาร์คที่คมๆแบบนี้จากโรงงานมาให้เลยนะครับลูกค้านะ อ่ะสำหรับนะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเจ้า Toyota Camry นะครับ รถหน่วยงานพลวางหรือว่ารถประจำตำแหน่งนะครับคันนี้นะครับเป็น Toyota Camry นะครับ สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับ ปี สองพันสิบเก้าจุดยี่สิบ นะครับราคาอยู่เพียงแค่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมนะฮะเซลเบิร์นนะครับจะทิ้งช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้ด้านล่างนะครับสามารถติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือทักเข้ามาปรึกษาหารือกันได้นะครับพร้อมให้คำปรึกษาไม่ซื้อที่ผมไม่เป็นไรนะครับยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่านนะให้ลูกค้าทุกท่านได้รถใช้นะครับเพื่อเพิ่มความสะดวกในการใช้ชีวิตผมยินดีให้คำแนะนำเสมอนะครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ชื่นชอบนะครับคลิปนะครับแล้วก็รถที่ผมมานำเสนอนะครับผมเซอร์เบิร์นนะครับฝากกดติดตามนะครับกด subscribe นะครับกดแชร์กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปดีๆนะครับ และนำรถดีๆนะครับ มานำเสนอให้กับลูกค้าด้วยนะครับ ผมมีคลิปให้ดูทุกวันนะครับ เวลาเที่ยงตรงสามารถกดกระดิ่งนะครับ เพื่อแจ้งเตือนดูคลิปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมเซเบอร์ต้องลาไปก่อนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมเซเบอร์ต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ